นี่แหละครับนิสัยสันดานของอีบาน ด่าพ่อด่าแม่ไม่ได้ พ่อแม่ไม่ให้ค่าด้วย ก็ไปด่าลูก ดึงลูกดึงเต้าออกมา เพื่อให้พ่อแม่ออกมาตอบโต้ หาแสงหายอดวิว หายอดไลค์ไปวันๆหาแดกเขาไปวันๆนิทานครับเรื่องสมมตินะ เรื่องสมมติ ผู้หญิงคนนี้นะสิครับเป็นผู้หญิงที่อัปรีจังไรที่สุด เท่าที่ผมเคยเจอมาผมไม่เคยเจอผู้หญิงที่อัปรีจังไรแบบนี้มาก่อน นะครับ ไม่เคยเจอผู้หญิงที่อัปรีแบบนี้มาก่อนเลย นะครับ นี่คือเกินเยียวยา นะกูยังไม่ตุยนะบาน นะ กูจะปราบลูกนอกไส้มึงให้มึงดู กูประกาศตรงนี้แล้ว นะ กูนี่คือเจ้ากรรมนายเวร ของอีดำ จำคำกูไว้ นะ และนิสัยสันดานอย่างเงี้ย ที่เอาเด็กออกมาเล่นเนี่ยกูเชื่อว่ามึงเลิกไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นคอนเทนต์เป็นสันดานทำมาหากินของมึง การที่คนอื่นออกมาด่าคนอื่น การที่คนอื่นออกมาด่าลูกคนอื่นเนี่ยเพราะมึงไปเริ่มก่อน ใช่ปะ มึงไปเริ่มก่อนทั้งนั้น เข้าใจปะ อย่างกูก็ดึงลูกเมียออกมานะ อย่างพ่อเอกแม่นางเอกมึงก็ไปดึงลูกออกมา อย่างชิดปากแปรมึงก็ไปแช่งลูกเขา นะครับ ดูมันดิครับ คนดีนะครับ มีนี่คนดีนะครับผมถามฟรีหน่อย ขนาดชิดปากแปลงโดนเลย <laughs> คิดดูดิ ชิดปากแปลงมันไม่ธรรมดามากด้วยยังโดนเลย มีแค่ช่วงหนึ่งช่วงนั้น นี่คือระยำตามบอยสุดนะครับ กูอยากจะรู้เหลือเกินว่าถ้าพ่อมึงตุยขึ้นมาพ่อไม่อยู่ขึ้นมามันจะกลับมาไทยไหมเนี่ย ก่อนที่ว่าจะไปว่าลูกคนอื่นอ่ะมึงอ่ะควรเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ก่อน ไม่ใช่เป็นลูกที่เลวระยำตำบอนของพ่อของแม่ ทำให้พ่อแก่คนหนึ่งจะตรอมใจตายอยู่แล้ว รู้ป่ะ นะ ถ้าวันนั้นนะพี่ชายไม่ขอกูไว้นะ กูจะเอาหมายเหมือนทุกอย่างอ่ะไปให้พ่อมึงดูแต่กูเนี่ย เกรงใจพี่ชายมึง เข้าใจจ้ะ และพี่ชายมึงก็มาขอกูไว้ด้วย ว่าเรื่องนี้ไม่อยากให้พ่อมึงรู้ เข้าใจปะ ถ้าพี่ชายไม่ขอมึงกูไว้นะ วันนั้นพ่อมึงจะรู้เรื่องทุกอย่าง ว่ามึงถูกหมายจับกลับไทยไม่ได้ ไม่ต้องรอแล้วพ่อ พ่อไม่ต้องรอนะ ลูกพ่อคงไม่กลับมาไทยแล้ว แต่มันก็เป็นทางเลือกที่ดี ถ้าเขารู้ขึ้นมาเขาช็อกตุยขึ้นมาซวยเลยกู ซวยเลย เข้าใจปะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น FC ครับนะ มึงจะทำให้พ่อแม่มึงทุกข์ใจแค่ไหน ฮะ มึงเป็นบัวลืมตีน ได้ผัวแล้วลืมพี่น้อง ได้ผัวลืมพ่อลืมแม่ ขายสมบัติ ทุกอย่าง เพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับผัว ขายสมบัติเอาเงินให้ลูกๆ ให้ลูกๆเรียน ฮะ ขายสมบัติไปเลี้ยงลูกๆผมถามมันสมควรไหม สมควรไหมครับ พิจารณาเอาดู คนประเภทนี้ ผมถึงไม่ค่อยให้ค่าไหมครับ จริงๆไปด่าคนบ้า อีนี่มันบ้าไม่ใช่คน เราไปด่าคนบ้ามันก็บ้าตาม แต่สิ่งนี้ผมสงสารนะผมสงสารพ่อมันนะจริงๆเลยอะเอาจริงๆเลยนะ ผมสงสารพ่อมันจริงๆนะ วันนั้นอะ ถ้าวันนั้นผมเอาหมายจับไปให้พ่อมาดูนะโหผมไม่รู้ว่า ผมแม่งสร้างเวรสร้างกรรมอย่างนี้แน่ๆเลย ก็เลยเลือกที่จะไม่ ดูดีฟ่า นะครับ ไม่ให้ดูดีฟ่า มึงไม่คิดสงสารพ่อมั้งเหรอ มึงไปแช่งคนอื่นเขานะพ่อมึงพังงับพังงับมันนะ ไม่สงสารพ่อมั้งเหรอ มึงไปด่าพอตอทุกวันทุกวัน มึงไปด่าตาชอยายสอคอทุกวัน มึงไม่คิดถึง พ่อมึงบ้างเหรอ มึงไปด่าพ่อแม่ไหลมันนะ ไอ้ไหลก็ไม่เคยไปด่าพ่อแม่มึงนะ ถ้ามึงไม่ด่ามันก่อน จริงไหม ถ้าไอ้ไหลมันไม่กล้าไป ถ้ามึงไปด่าพ่อแม่มันก่อนมันคงไม่ไปด่าพ่อแม่มึงหรอก แต่มึงก็ด่าพ่อแม่ไม่เลิก ใช่ปะ ทั้งที่สังคมอ่ะ นะครับเขามองออกพวกเราก็ไม่ได้ไปเล่นลูกมัน ไม่ได้ไปเล่นลูก อีดำ ใช่ปะ แต่อีนี่เล่นไม่เลิก เล่นพ่อแม่เล่นตาเล่นยาย อีดำก็ทนคนอื่นด่าพ่อด่าแม่เองได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ มึงไม่สงสารพ่อบ้างเหรอพ่อมึงอายุป่านนี้แล้ว จะอยู่มึงได้กี่วัน มึงหาทางกลับมาไทย มาเคลียร์เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น เข้าใจป่ะ เขาว่ากันไป นะ คนอย่างมึงอะนะ ไม่ได้มีราคาอะไรเลย ไม่ให้ค่าแรงไม่ให้ค่าตัวด้วย ผมถึงไม่ค่อยอยากไปด่ามันนะ FC ด่านี่มันคนบ้า นะครับ เห็นไหมล่ะบูมด่ามัน 3-4 ชั่วโมงเห็นไหมล่ะ มันกล้าต่อกรไหมล่ะต่อกรแค่คลิป2 คลิป นะครับ ลองต่อกรไม่เลิกสิ ก็เจออีกแหละ สุดท้ายใครเดือดร้อน ลูกนอกไส้เดือดร้อนตอนนี้ FC คงจะไปเตือนนั่นแหละ ว่า แม่บานแม่บานอย่าไปยุ่งกับมันเลยไอ้พวกนี้มันบ้า มันเอาจริงนะ มันเอาจริงนะอย่าไปยุ่งมันเลยเดี๋ยว ลูกดำเดือดร้อน นะแม่บานนะแม่บานอย่าไปยุ่งเลย ใช่ปะคิดอย่างนี้ ฝากให้คิดนะ อีเวน ทีบตกเป นะครับ ฟาร์มดีไม่ทำ ทำแต่เรื่องระยำ โอเคนะครับนิทานครับ